อ่ะไปนั่งให้มุกนั่งด้วยนั่งพี่บุกลินด้วยไปสามคนดิ
ไม่เอาก็ไปแล้ว
ไป ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
จ้า
คนลงอ่ะ
เหียบอกโบ
นี่ดูดิแม่ดูดิหนูเยอะมากอ่ะนี่ในถุงมือ ไปนั่งข้างหลังบุกลินไงไป ไปดิไป นั่งหลังบุกลินสามคนเลยไง
ไปยังไม่ได้เลย
ฮะ
หนูจะไปนู้นอ่ะ
อ่ะอ่ะ อ๋ออ่ะ
ถ้าเราไปเรา
อืม
แข็ง
เออเออเออรอก่อนรอก่อนหนูก็ต้องรอ
ไม่จะเข้าแถว
อ๋อต้องเข้าแถวอ๋อโอเคหนูเข้าแถวไว้หนูเข้าแถวไว้ก่อน
บอกก่อนนะ
น่ะบุกลินไปก่อน
มีคนตัดหกสิบเลยเหรอ
อ้าวไม่ให้หนูอ่ะ
ยังไม่ให้หนูเลยเหรอโอ้สกายให้น้องไข่มุกบ้างดิ
มีเอาใช่ไหม
สกายให้น้องไข่มุกบ้างดิ เข้าแถวรอไปก่อนลูกเข้านั่งกลางอ่ะให้ไอ้อ่ะเออเอออ่ะอ่ะโอเคอ่ะไป บุ๊กพี่บุ๊กลินต้องถอยหลังมาก่อนลูกเดี๋ยวไปลงตรงนั้นถอยบุ๊กลินถอยหลังมาเออนำมาถอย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 ช่วยกันช่วยกัน บิดหัวรถบิดหัวรถพี่บุ๊กลินบิดหัวรถ บิดหัวรถมาทางนี้ลูกหมุนอ่ะหมุนมาหมุนมาเออเออถอยบังคับรถมาเออเออเออ อ่ะไปหมุนไปหมุนไปอ่ะบุ๊กลินถอนมา หมุนมาหมุนมา
เดิน
ยืนเลย
ดู โอ๊ยว้า
มันอร่อยมากเลย
ได้ไม่ได้
ลองดู
แล้วก็แทง
ใครว่าใครว่า
โอ๊ย
ทับน้องเดี๋ยวก็ลุกให้น้องลุกก่อนสกายให้น้องออกก่อนดิสกายให้น้องออกก่อนดิลูกอ่ะไอ้ไอ้มุกลงก่อนเอาเอาเอา
อะไรลูก
ทับขาน้อง ทับขาน้องสกาย
มันยังหมดเดียวบิ๊ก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 
อันนี้ลงมา ไม่ได้นั่ง
เหยียบขาไหม